สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม Siam ทู GO ลิมูซีนเซอร์วิส คุณผู้ชมคะ วันนี้ GOPA พาคุณผู้ชมออกมาย่านชานเมืองแถวไทรน้อยบางบัวทองกันค่ะ ที่นี่นะคะ คือบริษัท อีสท์ เวสท์ ซีด จำกัด หรือเป็นที่รู้จักในนามตราศรแดงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความชำนาญในการปรับปรุงสายพันธุ์ผักเขตร้อนนะคะ แล้วเขาก็ยังทำการตลาดเมล็ดพันธุ์หลายชนิดอีกด้วยค่ะ จนกระทั่งเขาติดหนึ่งในสิบของบริษัทจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ผักรายใหญ่ที่สุดของโลกเลยทีเดียว จนทำให้ GOPA เนี่ยต้องพามาชมให้เห็นกับตากันเลยค่ะ แนวคิดที่นี่นะคะ เขาบอกว่าความสุขปลูกได้ค่ะ แหมดีจังเลยนะคะ จะได้ปลูกทุกวันเลย และก็เมื่อเรามีความสุข เราก็ควรจะต้องพาเพื่อนมาหาความสุขด้วยกันใช่ไหมคะ วันนี้พิเศษสุดๆค่ะ ปุ๋ยพาเพื่อนสนิทมาด้วยคนหนึ่ง เป็นคนพูดน้อย แต่ว่าร้องเพลงเพราะนะคะ คุณก้อ สิบแปด กะรัตนั่นเองค่ะ
อ่าคุณผู้ชมคะวันนี้ GOPA เราไม่เหงาแล้วนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนซีมาด้วยค่ะ คุณก้อสิบแปดกะรัตนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่จะมีโปรเจกต์ทำเพลงด้วยใช่ไหมเร็วๆนี้
<laughs> มีครับมีมีเพลงใหม่
เอ๊ะแต่หลายๆคนคิดถึงมาขอแบบนิดนึงว่าตัวจริงมาเองแล้ว
เออ <laughs> อ๋อบางคนอาจจะจำไม่ได้นะหน้าอย่างงี้จำได้ไหมเอ่ย <laughs> ที่ร้องเพลงเอ่อสมัยกลาดครับสมัยก่อน
ค่ะ โอ้จำได้เหรอ จำได้ ค่ะ ค่ะ
มันที่ขึ้นว่าใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว
อ๋อ
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใครอ่ะ
สนใจฉันก็มี <laughs> แค่นี้พอ
<laughs>
ค่ะนี่แหละค่ะวันนี้ก็เลยก็เนี่ยบอกว่ากำลังจะมาหาไอเดียในการที่จะทำสวนหลังบ้านว่าจะทำอะไรดีก็เลยบอกมานี่เลยวันนี้เหมาะมาก
อ่า อืม อืม ฮะ สวยด้วย
สวยด้วยค่ะ วันนี้เรายังมีอันนี้ วี ไอ พี แล้วเรามี วี วี ไอ พี มากกว่านี้อีกนะคะ จะเป็นไกด์พาชมแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆด้วยค่ะแล้วเรานัดไว้ด้านนู้นค่ะ
ครับ ครับ
ไปกันเลยไหม
อ่ะไปเฮ้ย
อ่ะร้องเพลงไปด้วยต้องร้อง
ลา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 
เดี๋ยวเราจะต้องให้ วี วี ไอ พี ของเรา ให้ข้อมูลแล้วว่าทำไมมันถึงกลมได้ขนาดนี้
มีหลายสีอะดาวเรือง
ใช่มีหลายพันธุ์เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันว่าทำไมมันถึงมีหลายพันธุ์
เออทำไมถึงมีหลายสี
เนาะปกติเราจะเห็นสีแบบไหนนะแบบนี้ ที่เราไหว้พระใช่ไหม มีหลายสีมีหลายเฉดอันนี้ก็สวย
แต่สีสวยๆงั้นเลย
สดใส อืมอืม
วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหนุ่มอิสระวงศ์อินทร์ผู้จัดการฝ่ายขายประจำประเทศไทย จะพาเราชมแปลงผักด้วยตัวเองเลยนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะมาถ่ายทำรายการในวันนี้เนี่ยนะคะ ที่นี่เขาเพิ่งเปิดบ้านให้ชมแปลงผักค่ะ คือในรอบ ห้า ปี เขาจะให้ชมเพียงครั้งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่พลาดโอกาสก็ติดตามได้จากรายการใน อี พี นี้เลยค่ะคุณหนุ่มบอกว่าจะพาปุ๋ยกับก้อนแล้วก็ทีมงาน GOPA ไปดูผักหน้าตาแปลกๆค่ะ ที่เกิดจากการปรับปรุงสายพันธุ์นะคะ อยากเห็นแล้วล่ะค่ะว่าจะแปลกขนาดไหน ไปเจอคุณหนุ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
อ้าวคุณหนุ่มอยู่นี่พอดีเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้กำลังทำอะไรอยู่คะคุณหนุ่ม
กำลังดูต้นสลัดของเราอยู่
อ้ายนี่เหรอ
ว่ามันมีบางต้น
อันนี้เหรอคะ
นี่ฮะนี่สลัด นี่จะเป็นพวก green oak
อืม
นะครับ
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นฮะมันเป็นกลุ่มผักสลัดที่เอ่อเราทานที่ได้รับความนิยมก็คือ
อืม
red oak กับ green oak
อืม ค่ะ เห็นคุณหนุ่มบอกเดี๋ยววันนี้นะจะพาเป็นไกด์พาทัวร์ให้ทั่วเลย
ใช่ครับ
ค่ะ แต่จริงๆก็แอบเกรงใจอยู่เหนื่อยไหมคะเพิ่งจบงานใหญ่ประจำปีของบริษัท
ก็ ค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะเหนื่อย
อืมค่ะ
เนื้อที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ทั้งหมดนี้เรามีประมาณสิบกว่าไร่นะครับแล้วก็จัดแสดงสายพันธุ์กว่าสองร้อยชนิดมีทั้งดอกไม้แล้วก็มีทั้งสายพันธุ์ผักนะครับแล้วก็เป็นพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ปลูกได้
อ่าครับเพราะว่าเราจัดงานทุกๆห้าปีนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่เราครบรอบสี่สิบปี
อ๋อค่ะ ค่ะ
สี่สิบปีครับแล้วก็
อ๋อ แล้วนี่ไง สี่สิบ ปีเราไปดู
อ่าครับสี่สิบปี
อืม ค่ะ
ความสุขปลูกได้นะครับบนเมล็ดพันธุ์แห่งความยั่งยืน
อา ค่ะ อืม ใช่
ครับเราจัดคอนเซปต์ของของการจัด Field Day ครั้งนี้นะครับว่าบนเมล็ดพันธุ์แห่งความยั่งยืนนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือยั่งยืนที่ว่าเราดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมาครบสี่สิบปี
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เราเน้นเรื่องของเมล็ดพันธุ์ผัก
ค่ะ
ซึ่งเป็นความยั่งยืนทางด้านอาหาร
อืม
นะครับแล้วก็เราเน้นไปที่กลุ่มเกษตรกรซึ่งเป็นหัวใจหลักของเราเลยเพราะว่าเป็นผู้ใช้เมล็ดพันธุ์โดยตรงของเรานะครับเพราะสายพันธุ์ที่เอามาแสดงก็คือสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ทั้งปัจจุบันแล้วก็สายพันธุ์ที่กำลังจะออกตลาด
ค่ะ ค่ะ เมื่อวันงานใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
อุ๊ย กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะวันนั้น
โอ้ดีมากครับ
ดีมาก
ดีมากอ่าเรา
ค่ะ
เปิด ให้คนทั่วไปเข้ามาชมเนี่ยเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ สิบเก้า กับยี่สิบ
อืมค่ะ
มีคนเข้ามาเกือบเกือบร่วม สี่หมื่น คน สองวัน
อืมไม่แน่คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะอาจจะได้มาร่วมงานเราก็ได้เพราะเป็นงานใหญ่และเห็นบอกว่า
ต้อง
ห้าปีจัดครั้งหนึ่ง
ต้อง ต้องรออีกห้าปี
รออีกห้าปี
ห้าปีเพราะตอนปีนี้ปีที่สี่สิบนี้เราจบงานไปแล้วครับ
โอ้โห น่าเสียดาย
โอ้
ค่ะ
จบจบ
ใช่
ยิ่งกว่าบอลโลกอีกนะครับเนี่ยห้าปี
งานไปแล้ว <laughs> ใช่
แต่ความสวยงามความสวยงามก็ยังมีให้เห็นอยู่วันนี้ทาง
มากกว่าบอลโลก
GOPA ก็เลยต้องขอมาเยี่ยมก่อนเพราะว่ามันยังสวยอยู่เลย
เราโชคดีมาก
เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ
ค่ะ
เรา
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มนำได้เลยค่ะเราได้ไกด์กิตติมศักดิ์เลยนะเนี่ย <laughs> แล้วทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยมชมเนี่ยค่ะคุณหนุ่มจะต้องเป็นคนพาเดินชมเองเลยทุกครั้งเลยไหม
ครับ <laughs> เอ่อไม่ฮะผมผมจะเป็นส่วนแรกๆแต่ว่าในวันงานจริงๆเนี่ยเราจะมีน้องๆที่เป็น
อืมสตาฟเจ้าหน้าที่
นักส่งเสริมเป็นสตาฟเป็น breeder เขาจะยืนประจำแปลง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีก concept หนึ่ง เราเรียกว่าพืชห้อยหัว
ค่ะ อื
concept ก็คือว่าเอาสำหรับคนเมืองที่มีพื้นที่จำกัด
ม
นะครับสามารถปลูกได้ในพื้นที่ที่ไม่เยอะในหนึ่งกระถางเลยใส่ได้สามชนิด
ค่ะ อืม
อ่าที่เราเห็นก็มีมะเขือยาวเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีมะเขือเทศแล้วก็มีมีพริกนะครับวิธีการปลูกง่ายๆใช้กระถางปกติเราเพาะต้นกล้าขึ้นมานะครับเราอยากจะเอาตัวไหนห้อยหัวแล้วก็ไปเสียบ
อืม ค่ะ
อย่างมะเขือเทศเนี่ยครับเราก็เพาะต้นกล้าประมาณยี่สิบวันแล้วเราก็ไปเสียบตรงตุ้มของมันตรง
อืม แทนที่เราจะปลูกปกติใช่ไหมคะ
อ่า
ๆเออ
ให้ตั้งขึ้น
มันต่างกับปลูกปกติไงครับ
ไม่ต่างเลยครับ
ค่ะ
ไม่ต่างเลยตรงที่ว่าในเนี้ยก็จะใช้ประโยชน์ของน้ำที่เราลดไปได้เต็มที่เลยเพราะว่า ข้างบนข้างล่างได้หมดเวลาน้ำมันซึมจากข้างบนข้างล่างก็ได้
อืม อ๋อ
นะครับแต่ว่าต้องหาพื้นที่แขวนให้มันแค่นั้นเอง
อืมเป็นเป็นไม้ประดับได้เลยเนาะ
แต่แทนที่เราจะ เป็นไม้ประดับได้ด้วยแทนที่เราจะต้องใช้สามกระถางสามพืชหนึ่งกระถางสามพืช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ตรงนี้จะเป็นตัวมะระจีน
ค่ะ
นะครับมะระจีนแต่ความพิเศษของมะระจีนในโซนนี้ก็คือว่า
อืม
เรามีเทคนิคอย่างหนึ่งที่มาช่วยเกษตรกรนะครับปกติเกษตรกรเวลาปลูกมะระเนี่ยเขาจะเจอปัญหาเรื่องโรคเขียว
ค่ะ อื
ซึ่งยังไม่มีสายพันธุ์ใดที่
ม ก็เอาไปใช้ไหมโรคเหี่ยว
ใช้กับคนได้
ยังไม่ได้มีผลงาน
ยังไม่
ยังไม่มีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์มา support
โอ้ขายดีเลยนะคะอย่างนั้น
นะครับตรงนี้เราจะเป็นการต่อยอดเราจะเห็นเลยว่าเราจะใช้ต้นตอเนี่ยฮะของบวบหอมซึ่งก็จะทนทานกับโรคเขียว
ค่ะ
แล้วก็ใช้ต้นต้นต้นยอดที่เป็นตัวมะระที่เราต้องการเนี่ยมาเสียบกันซึ่งประโยชน์ที่ได้ก็คือเราก็จะได้มะระที่ทนทานต่อโรคเขียวแต่ว่ามันจะเป็น
อืม ค่ะ อืม
two in one อยู่ในต้นนี้
ค่ะ
ครับแล้วก็ลูกที่ได้ก็
เป็นเทคนิคนะ
ประมาณนี้แหละครับ
อืม
นี่ก็คือมะระจีน
มะระจีน
ครับอย่างที่ผมบอก
เหมือนที่ทานข้าวมันไก่ ต้มจืดมะระ
อ่าต้มจืดมะระ ต้มจืดมะระที่ใส่
อืม
หมูยัดไส้อะฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ใช่ใช่
แล้วอย่างลูกที่มันสีเหลืองๆอันนี้
อันนี้สุกแล้วฮะนี่นี่โอเวอร์ละนี่สุกแล้ว
สุกแล้ว สุกแล้วคือเอาไปปรุงอาหารก็ไม่อร่อยแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้ละ ครับอันนี้ต้องต้องต้องทิ้งละ
แต่สามารถเอาไปให้สัตว์เลี้ยงหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมคะพวกนกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ได้พวกนกอะไรกินได้ปกติครับครับ
ได้ค่ะ
นะครับ
อืมวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะ
นี่ก็คือโซนที่สองที่ผมบอกว่ามันเป็นพืชตระกูลแตงทั้งหมด
ค่ะ อื
ครับ
ม ค่ะ
แล้วก็มีอีกอันเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู
อุ๊ยอันนี้ อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
บวบมินิ
ตัวนี้
อันนี้จะเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับเป็นตัวเราเรียกว่าเป็น แฟงหอม
ค่ะ
แฟงหอม
แฟงหอม
ในคือตระกูลแฟงอะครับแต่ว่าลูกเขาจะออกมาเป็นทรงทรงกลม
ฮะฮะ
ค่ะ
ที่ข้อพิเศษของเขาก็คือว่าในเนื้อของเขาเนี่ย
อืม
จะมีกลิ่นหอมใบเตย
อืม ถ้าปกติจะต้องกลิ่นแบบไหนคะกลิ่น
กลิ่นปกติจะไม่มีกลิ่นก็คือเป็นกลิ่น
อืม
เหมือนกลิ่นนิดๆอะของของผัก
อืมเหมือนผักๆอะเนาะค่ะ
เหมือนผักทั่วๆไป
แต่นี่ไปกินใบเตยเลย
แต่นี่มีกลิ่นใบเตยเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
มันจะมีกลิ่นใบเตยออกมาจากเนื้อ
อืม
ซึ่งตัวนี้เราก็เพิ่งเปิดเปิดตัว
ใบเตยโอ๊ย
เปิดตัวในงานนี้นะครับแล้วก็ก็มีวางจำหน่ายละสำหรับตัว
อืม ค่ะ
ตัวแฟงแล้วก็อันนี้ข้อพิเศษอีกอย่างนึงก็คือว่าครอบครัวเล็กๆอ่ะเราปลูกไว้สักหนึ่งต้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทานกันเหลือเฟือละ
อืม
หนึ่งลูกก็สามคนพ่อแม่ลูกก็ทำแกงหรือว่าต้มได้สบาย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเวลาไป
ละ
อืม
ทำแกงแล้วจะได้กลิ่นใบเตย
ใช่กลิ่นก็จะออกมาด้วย
ไม่ต้องใส่ใบเตยเลย อืม ค่ะ แล้วเมื่อกี้เห็นที่
มีวางจำหน่าย
ใช่ ที่บอกว่าสำหรับคนที่อยู่คอนโดแล้วก็อยากจะปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อตัวนี้ค่อนข้างจะ ไม่แนะนำสำหรับคอนโด
อ๋อ
เพราะว่าเขาต้องใช้พื้นที่ในการเลื้อยแต่ถ้าเป็นพริกมะเขือเนี่ยเราปลูกในคอนโดได้นะครับเพราะว่ามันปลูกในกระถางแล้วมันขึ้นแต่ตรงนี้เขาต้องการพื้นที่ในการที่จะเลื้อย
ค่ะ ค่ะ อืม อ
เพราะนั้นืถ้าเราไปปลูกคอนโดค่อนข้างจะยากนิดนึง
ม อืมค่ะ
นะครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่า สนใจซื้อได้ที่ไหนยังไง
สำหรับเอ่อถ้าเกิดใครคุณผู้ชมสนใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ถ้าต่างจังหวัดก็ตามร้านเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าอยู่คุณอยู่กรุงเทพร้านนายอินโฮมโปร
ร้าน
พวกนี้เรามีร้านนายอิน
นายอิน
ทุกสาขาเลย
ค่ะ
แล้วก็มี บี ทู เอส นะครับที่เป็น
นายอินที่หนังสือนี่เหรอคะขายหนังสือ
ร้านหนังสือฮะตอนนี้จะมีแผงเมล็ดพันธุ์ของเราอยู่ทุกแผงเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อื ม
ทุกจังหวัดที่มีร้านนายอินก็มีแผงเราอยู่
ค่ะ ไม่ต้องงงนะคะคุณผู้ชมเข้าไปหาหนังสืออ่านแล้วอาจจะได้
ได้ของแถมมาเป็นเมล็ดพันธุ์
ไปเมล็ดแลกเมล็ดพันธุ์และยิ่งช่วงนี้ปีใหม่น่าจะดีให้แบบนี้เป็นความยั่งยืนด้วยเป็นประโยชน์ด้วย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ ค่ะ โอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปไหนต่อคะมาที่นี่ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนวัตกรรมของโรงเรือน
ค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนอยู่ในโซนที่สามที่เราบอกว่าเป็นนวัตกรรมของ
ค่ะ
ไอโอที
อ้าวว้าว สวยจัง
ครับ
ค่ะ
ในนี้ก็จะปลูกตัวเมลอนกับตัวแตงโม
อืม
หลายๆคนอาจสงสัยว่านี่คือแตงโม จริงๆไม่ใช่นี่เอ้ยจริง
ค่ะ
หลายคนสงสัยว่าคือเมลอน
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่คือแตงโม
อืมแล้ว
นะครับ ถ้าเมลอนก็คือสองตัวนี้
แล้วเขา วี ไอ พี มากทำไมเขาไม่ไปอยู่กับเพื่อนๆเขาด้านนอกอะคะ
เขาค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงกับสภาวะแวดล้อมนะครับเพราะนั้นเราเลยต้องเอามาประคบประหงมอยู่ในในโรงเรือนนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมคะ ใกล้สิ้นปีแล้ว อย่าลืมเช็คดูกรมธรรม์ของคุณนะคะว่าใกล้จะต้องต่ออายุกันหรือยังค่ะ บางคนอาจจะทำประกันกับทิปไว้หลายกรมธรรม์ ถ้าหากว่าไม่แน่ใจนะคะ โทรเข้าไปสอบถามได้ที่ call center หนึ่งเจ็ดสามหก ค่ะ หรือหากสนใจกรมธรรม์แบบอื่นๆ ลองเข้าไปเลือกช็อปได้ที่เว็บไซต์ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ได้เลยค่ะ
โอ้ยวันนี้นะคะเราได้เดินแล้วก็ไปเจอ พวกผักนะคะฟักแฟงพันธุ์แปลกๆตื่นตาตื่นใจมากค่ะแต่หลายคนบอกว่าเสียดายงานที่ผ่านมานะคะเห็นบอกว่าโอ้โหสนุกมากแล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะแบบชมอีกนี้จะมีโอกาสได้ชมกันอีกไหมคะ
ต้องรออีกห้าปี เพราะว่าเราจะจัด
อีกห้าปี
<laughs> เราจะจัดทุกๆห้าปี
เหรอคะอืมงั้นแสดงว่าอีกห้าปีนี้น่าจะได้เห็นสายพันธุ์ใหม่ๆอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่เพราะว่าอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยสายพันธุ์ก็จะมีการพัฒนาไปเพื่อตอบสนอง
ค่ะ
ลูกค้ามากขึ้นนะครับ อีก ห้า ปีก็จะเป็นเรื่องของผู้บริโภค
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับต้องการเรื่องของรสชาติ
ค่ะ
ต้องการในเรื่องของคุณประโยชน์ คุณค่าสารอาหารนะครับ เราก็จะได้เห็น แต่ว่าเรายังคงความเป็นตัวเราก็คือสายพันธุ์พวกนี้เราจะปลูกในในรูปแบบที่โชว์ในเรื่องของสายพันธุ์
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของ landscape ที่เปลี่ยนไปนะครับ
อ๋อค่ะงั้นคนที่มา ห้า ปีนี้นะคะ ห้า ปีหน้าก็ยังมาจะเห็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจอีกนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติใครอยากจะได้ข้อมูลนะคะ
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมค่ะจะติดตามได้ทางไหนคะ
ช่องทางติดต่อก็คือเข้าทาง Facebook เมล็ดพันธุ์ตราศรแดงนะครับซึ่งเราจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเรื่องของสายพันธุ์เรื่องของกิจกรรมของของอีสท์เวสท์ซีดหรือตราศรแดง
ค่ะ อืมค่ะในนั้นจะมีข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะลองเข้าไปดูกันนะคะแล้วช่วงท้ายเนี้ยคุณหนุ่มอยากจะฝากอะไรถึงเกษตรกรหรือว่าในยุคนี้ค่ะที่หลายๆคนแบบกำลังคิดว่าอยากจะทำอะไรหรือว่าเห็นแล้วอยากจะกลับไปทำแบบนี้บ้างนะคะ
ครับ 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 ก็จริงๆแปลงที่เราทำมาเนี่ยเราต้องการให้ทุกคนที่มาดูเนี่ยเกิด inspire
ค่ะ
นะครับว่าการปลูกผักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
เราสามารถปลูกผักในพื้นที่ที่จำกัดหรือปลูกผักในพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ผักเนี่ยมันเป็น อาหาร
ค่ะ
มันเป็นความยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถปลูกผักบริโภคเองเนี่ยลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเราด้วยในการที่บริโภคนะครับ
โอ้ค่ะโอ้ได้ประโยชน์ด้วยค่ะแล้ววันนี้นะคะมาถึงช่วงสุดท้ายของ GOPA แล้วแต่เรามีธรรมเนียมค่ะคุณหนุ่มเรามีท่าประจำรายการด้วยก็ง่ายๆค่ะเดี๋ยวซ้อมกันก่อนนะเอาทำแบบนี้นะคะแล้วก็ GOPA
อ๋อ
อ่าแค่นี้เองค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วติดตามกันได้ใหม่ว่า อี พี หน้าเราจะพาไปที่ไหนค่ะเอาละค่ะหนึ่ง สอง สาม โก
โอป้า
ป้า